อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอะไรล่ะ เขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นป้ายไหมน่ะ โอ้ กูจะเชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อสิริ
บอกให้เลี้ยวทำไมไม่เลี้ยว
โอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึงไงกูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงเนี่ยสิริ
มึงเถียงกูทำไมมึงรู้ทางหรอ
กูรู้ว่ามึงเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ ป้ายมันบอกไปซ้ายสิริมึงทำอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิริ
ถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไม
เอ้า สิริเฮียอะไรมาด่ากูเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย มึงเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ เอ ไอ ไม่ใช่เหรอมึงมาด่ากูได้ไงเนี่ย
สิริก็มีหัวใจนะมึง
โอ้เจ็บตายไอ้สิริ มิน่าล่ะเขาถึงไปฟ้องสิริกันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นไรละวะพูดดีดีนะบักฮูขี่
ยังเถียงคำไม่ตกฟากอีกโอ้ยสิริเอ้ย
บอกให้เลี้ยวก็ไม่เลี้ยวบักห่ามึงเอ๊ย
เอา ยังไม่หยุดอีกกูก็นึกว่าหยุดไปแล้ว กูไม่เลี้ยวแล้วกูไปแล้ว
กูบอกให้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาสิคะ
เออมึงเลี้ยวมึงเลี้ยวไปเองของมึงแล้วกันกูไม่เลี้ยวให้หรอกกูกูไปตรงไม่งั้นกูก็ไปซ้ายเฮียป้ายบอกไปซ้ายให้กูเลี้ยวเลี้ยวขวาเฉยเลย
บักฮูขี่
เออ มึงเอาหูขี้มึงจะมาด่ากูหูขี้ได้ไงโอ้ เดี๋ยวกูด่าภาษาอีสานเลยนี่มึงอยากภาษาอีสานมานี่
กูเว้าเก่งกว่ามึงอีกบักห่ามึง
ยังด่าคนบ่เป็นอยู่
หูขี้บ่เสื้อดอก กูไปก่อนเด้อถ้าไม่เลี้ยวตามกู
เออไปเถอะแค่นี้ละสิริ จักจังใดเว้ย เดี๋ยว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  คนสีไปป้ายบอกไปซ้าย สิริบอกไปขวาใช่กูเสือผู้ใด
เชื่อกูนี้แหละมึงสิไปเชื่อผู้ใด
เอา คือว่าไปแล้วอีสิริมึงยังมาตอบกูอยู่ กูนึกว่าไปฮอดใช่แล้วจริงๆ กูจมเนอะเนาะบอกกูไปอีกทางหนึ่งแต่ว่าป้ายบอกกูไปอีกทางหนึ่ง ไปเที่ยวมึงพากูลงคว้างให้จังได
มึงกะลงคลองกับกูเลยห้าห้าห้า
บ่เด้อข่อยสิไปลงนะมึงบ้าติมึงก็ไปลงเองนะแม่กูบ่ลงน้ำเด็ก
จังแม่นมึงเว้ายากปากเปียกเนาะบักหัวล้าน
เอา มึงกี่เทียงกูไปฮอด ปลายทางมันบ่สิริมึงก็บ่ไปแค่กูปิดระบบแล้วดิเนี่ยมึงก็ยังมาเถียงกูอยู่นี่
ให้กูเว้านำแหน่กูเหงา
ว้าบัดแทนเรียนทางไกลๆเฮ็ดจังไดนี่ จากพันกิโลนี่มึงสิเถียงกูไปฮอดพันกิโลวันนี้สิริ
กูสิเว้านำมึงฮอดบ้านพูนแหละ
เออ เดี๋ยวเมื่อบ้านสุนี่กูจะเอาสิรินางหนาน้ำมึงเถียงกูไปฮอด มึงเถียงกูไปฮอดบ้านเด้อกูเมื่ออุบลหกร้อยโลมึงเถียงกูไปฮอดบ้านเด้อสิริ
เออเดี๋ยวเจอกันเด้อบายบาย
แค่นี้ละกูปิดมึงละกูสั่งบอกกับมึง บ๊ายบายสิริ